ขอให้สำเร็จแต่ปู่เด้อนี่เดี๋ยวเพิ่นมาขอขี้ธูปน้ำปู่เฮา ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้ปู่เด้อให้ร่ำให้รวยให้สำเร็จไวๆอย่าให้มีปัญหาอย่างใดปู่เอ้ยให้ทางได้จบๆงามๆเลยให้ปู่หลานเพิ่นทางเสร็จแล้วเพิ่นได้ที่นี่แนวมาให้ปู่เฮาฉันอยู่หรอกไว้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้สำเร็จสำเร็จแต่ปู่เด้อให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้ปู่เด้อขอให้สำเร็จเลยนี่จะให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเลยเพิ่นจะไปสร้างพญานาคใหญ่ได้ปู่เอ้ย เอาอันนี้ให้ดีๆแม่แล้วตัวนั้นบัดนี้ นี่ก็จบๆงามๆปู่เอ้ยไปซอยลูกซอยหลานเนี่ยเด้อให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเมตันเมจำปาก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อ๋อให้อยู่ดีไม่แห้งแล้วบัดนี้ ไปสร้างได้เลยบ่เป็นอย่างเลย เอาแต่ขี้ธูปมาเลยไป อ๋อให้อยู่ดีไม่แห้งก็พอเด้อ ไปอันนี้สำเร็จ
ปู่จ๋าลูกขออนุญาต นำดิน ไปเป็นมวลสาร